เกี่ยวหวาน
โอ้ยมันก็ขาดตัวค้อน ด้ามค้อนไหม
โอ้ย นี่ บ่มีด้ามเด็กดิ
โอ้ว่าแล้วไปเที่ยวในบ้านก่อนเปียง
เอออยู่ที่บ้านเหรอ
เออ
ถอยลงนี่เลยถอยลงจังน้ำบ่
ว่าอยู่ด้ามนี่รถหนึ่ง จังเอารถเกียรมาดันออก มาดูวิธีการเอารถขึ้นครับ โอ้ เสียกลั่นเลยวะ เสียกลั่นดังควักๆเลยวะเสียก โหดเกิน
ลงมาผลนี่แม่ก้อนแม่
ควันผู้ใดเลย
ก้อนเพิ่น
เอาขึ้นแล้วครับ จากหัวหน้าล้อครับ <laughs> ไปเที่ยวในบ้านก่อนมันสิล้มนี่ต้องเกียดปูไว้ก่อนนี่ จ้างรถก่อน15เออ
เออนี่ครับตัวของเปิด
ครับครับครับ
บอกเงินร้อยเดียวเขาพาโอนมา20 บาท
เขาเอายังสั้นล่ะครับ
เขาเอา10 บาทหนึ่งบาท
บ่มีดอกบ่มีดอก
เดี๋ยวโอนขึ้นให้ นี่มาเบียร์3 ขวดเด้อ
ฮะ
โอนขึ้นให้เบียร์3 ขวด
ว่า
โอ้ยมันดึงตะเทียมเปียงมันนี่รถ
แม่นวะเบียร์3 ขวด
โอนขึ้นให้
โอนหยัง
เงินร้อยหนึ่ง
โอ้ย เอา
นี่แม่
ถอยไปอีกถอยไปอีก
โอ้ยจะมาบอกไปบอกความ
ผู้ละเงินหลายฟ้าวไปใส่
โอ้ย
ดำเหมือดไปดิน
เด้อ
โอ้บ่เหลียบ่เหลีย บ่เหลีย บ่เหลีย ถอยมาหน่อยเกม
วาดกันนะ เออ ผมก็ได้ยิน
ถอยถอย
ก็ต้องถอย เฝ้า
เดี๋ยว อย่าถอยอย่าถอยอยู่เสือ ไปเฮ้ย โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ เอา